สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรคู่ชุด2ตัวล่างแม่นๆนะครับ ให้สมาชิกได้รับชมกัน นะครับ ให้สมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทางสูตรเดินดีเข้าตามนี้ไปกลับนะครับไปกลับ เพราะสูตรนี้ผมทำไว้ดูงวดที่ผ่านมาเข้าจริงตามนี้ก็เลยถือโอกาสนำมาคำนวณลงให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นสูตรคู่ชุด2ตัวล่าง แม่นๆนะครับ ไปกลับนะครับทั้งไปทั้งกลับ4ชุดนะครับ เดี๋ยวผมมาคำนวณพร้อมวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับยังไงก็ ฝากด้วยก็แล้วกันใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยช่องแอดทร นักคำนวณ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันเพื่อที่ ผมจะได้มีนะกำลังใจได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไป นะครับเป็นสูตร นะครับ สูตรที่1กับสูตรที่2นะครับนำมาประกบจับคู่กันนะครับ สูตรที่1 2ตัวมา1ตัวสูตรที่2ก็2ตัวมา1ตัว สูตรที่1กับสูตรที่2นี้จับคู่ชุด ไปกับที่10หน่วยล่างนะครับไปกับที่10หน่วยล่าง มาได้ ทั้ง10ทั้งหน่วยล่างนะครับ2สูตรนี้นะครับสลับไปกลับได้นะครับ <coughs> จับคู่ชุดก็จะได้4คู่ชุดแบบนี้นะครับมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรคำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้อ มาเข้าเรื่องกันนะครับสูตรคู่ชุด2ตัวล่างตรง ย้อนให้ดู5งวดไม่ใช่ตรงนะฮะไปกลับนะย้อน ให้ดู5งวดนะครับทั้งไปทั้งกลับนะครับสมาชิกนะเดี๋ยวมา ไล่ดู5งวดไปพร้อมๆกันนะงวดแรกสูตรที่1ได้3กับ4สูตรที่2ได้2กับ7จับคู่ได้3 2 3 4เฮ้ย3 2 3 7 4 2 4 7ดอก4 2ก็ มาคู่นี้ฮะ4 2ที่10หน่วยล่างนะถูกเป็นงวดที่1นะครับ มาต่อกันงวดที่2ครับงวดที่2สูตรคู่ชุด2ตัวล่าง ไปกับสูตรที่1ได้0กับ1สูตรที่2ได้8กับ3จับคู่ฮะ08 03 18 13ผนก31นะครับก็ เข้าคู่นี้ฮะ31เข้าคู่ชุดนี้ฮะตัวกลับ ถูกเป็นงวดที่2ก็ที่ผมได้เกริ่นไว้แล้วฮะไม่ใช่ตรงนะครับไปกลับนะครับ2สูตรนี้นำมาประกบคู่กันเป็นสูตรเด็ดล่างทั้ง2สูตรเลยนะครับ ก็ไปกลับที่10หน่วยล่าง <coughs> ต่อกันงวดที่3ครับ งวดที่3สูตรที่1เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวได้7กับ8สูตรที่2เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวได้9กับ4มาได้ตรงหลัก จับคู่79 74 89 84นะ ก็ เข้าคู่ชุดนี้ฮะ89ที่10หน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่3ถูกงวดที่3ไปต่องวดที่4งวดที่4สูตร นะครับ สูตรคู่ชุด2ตัวล่าง ไปกลับนะครับ สูตรที่1 2ตัวมา1ตัว ได้1กับ2สูตรที่2ก็2ตัวมา1ตัวได้7กับ2จับคู่ก็จะได้4คู่ชุดครับ ก็จะได้1 7 1 2นะครับ2 7แล้วก็2 2นะครับพ้นออก2 1นะครับ ก็มาคู่ชุดนี้ ไปกลับเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยไม่ตรงนะครับไม่ตรงไปกลับ เอาเข้านี่ฮะ1 2ตัวกลับ ถูกเป็นงวดที่4นะถูกงวดที่4ตามสูตร ก็กล่าวทักทายสมาชิกนะครับทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมหน้าช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณ นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยกันแล้วกันเด้อสมาชิกเด้ออย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะครับก็จะมีสูตรดีๆมีคลิปดีๆ ให้สมาชิกได้รับชมกันทุกๆวันนะครับ <coughs> ถ้าใครชอบ สูตรแล้วก็ผมก็ช่วงท้ายมันก็จะมีวิธีคิดนะครับ ผมก็จะมีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกัน ทุกๆคลิปฉะนั้นสมาชิกชอบ ใครที่ชอบสูตรนะชอบคิดชอบคำนวณเหมือนผมก็เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะสมาชิกนะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สูตรนี้ลงจริงให้งวดแรกนะครับแต่ผ่านการทำไว้ดู แล้ว งวดที่ผ่านมาเข้าจริงตามนี้ นะครับเป็นสูตร2ตัวล่าง2สูตรนำมาประกบกันฮะงวดที่ผ่านมาสูตรที่1 6 กับ 7นะได้6 กับ 7 มาจับมานำมาจับคู่กับสูตรที่2ฮะ ใน9 กับ 4นะครับก็จะได้จับคู่ได้4คู่ชุดฮะ6 9 6 4 7 9 7 4 ประดอก4 6อ่ะงวดนี้ก็มาที่ นี่ฮะชุดนี้นะไปกลับนะครับล่าง นะครับ เข้าคู่นี้นะครับ ออกตัวกลับ ที่ นี่ฮะ ถูกเป็นงวดที่5เป็นงวดที่5งวดที่จะถึงนี้ ไปดูฮะวิธีคิดวิธีทำนะวิธีคิดวิธีทำ ให้เลขตัวไหน2ตัวล่างไปกลับ เนี่ยวิธีทำอันนี้สูตรที่1นะครับมาได้ทุกหลัก10หน่วยล่าง อันนี้สูตรที่2มาได้ทุกหลักที่10หน่วยล่างก็คือวิธีทำก็ง่ายๆฮะตามนี้เลยครับ สูตรที่1ฮะ วิธีทำ นำหลักพัน1ครั้งบวกหน่วยล่าง1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่แล้วมาบวกเลข8คงที่นะครับ บวกกันดู7บวก6ลงท้ายเลข3 3บวก8นะครับ3บวก8ลงท้ายด้วยเลข1ฮะตำแหน่งแรก1บวกเพิ่มเป็น1ได้เลข2สูตรที่1เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวได้1กับ2ฮะ เอาดูสูตรที่2กันต่อสูตรที่2วิธีถามว่านำหลักแสน1ครั้ง บวกหน่วยบน1ครั้งบวก2ตำแหน่งนี้นะครับ บวกได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรที่2นะครับ บวกกันดู4บวก1ลงท้ายด้วยเลข5นะครับก็ได้5ตำแหน่งแรก5บวกเพิ่มไป5แต้มได้เลข0นะตามนี้เลยนะสมาชิกนะ มาไม่มาอยู่ที่สูตร ชอบจัดนะครับถ้ามองขัดลูกตาก็มองผ่านได้นะครับตามนี้เลยนะครับ สูตรที่1ฮะ1กับ2สูตรที่2ฮะ5กับ0จับคู่นำมาจับคู่กัน ก็จะได้1 5 1 0นะครับ แล้วก็2 5 2 0ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นผมชอบชุดเดียวฮะใน ผมชอบ20ฮะ ตัวเดียวเลย นะครับเพราะว่าเลข5เลข10นี่ก็มายาก เลข5นี้ล่างก็มายากแต่อะไรก็ไม่แน่นอนแต่ผมชอบ20ตัวเดียว <laughs> ถ้าชอบผมก็จัดไปฮะ20ชุดเดียวไปกลับนะครับ งวดประจำวันที่ 16/8/67 รอลุ้นกันฮะผมชอบ20ชุดเดียวฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ